รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ก็เราสองคนก็เคยแสดงซีรีส์วายกันเนาะ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ารู้สึกว่าปีเนี้ยหลาย ๆ ซีรีส์หรือว่าหลาย ๆ ผลงานที่ผลิตออกมาค่อนข้างที่จะแบบเป็นผลงานที่มีคุณภาพแล้วก็ดีก็ตื่นเต้นว่าใครจะได้รับรางวัลไหนในวันนี้ครับ
ที่ชื่นชอบเหรอ งั้นขายของตัวเองได้ไหมอ่ะ <laughs> ก็ฝากทุกคนไปติดตามซีรีส์เรื่อง Love Stage ด้วยนะครับ ก็หลายๆคนน่าจะชอบนะซีรีส์แล้วน่ารักน่ารักไม่ต้องคิดอะไรมากครับคือแบบมีความโรแมนติกดราม่าครับดราม่าเอ่อ
นะครับ
romantic comedy ครับผม
ครับผมฝากนิติแมนแฟนวิศวะครับ ก็น้องลูกบอลในในเรื่องน่ารักมากครับ
นินิติแมนก็คือเป็นซีรีส์ที่เราเล่นด้วยกันด้วยนะครับสองคนใช่ ฝากทุกคนไปติดตามด้วย
อ่าเราเราชื่ออะไรนะในเรื่อง
ชื่อเจครับ
ชื่อเจ ครับไม่ต้องดูเจ
ใช่
<laughs> ลูกบอล
ก็อยากบอกทุกคนเลยครับ ให้สู้สู้ต่อไปครับเพราะเชื่อว่าอยากให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีแบบแรงผลักดันแรงหนึ่งเลย เพราะว่าทุกวันนี้เพราะว่าซีรีส์วายของไทยค่อนข้างที่พัฒนาไปไกลมากๆ แล้วมีคุณภาพมากๆครับ แล้วก็อยากจะยินดีชื่นชมกับทุกๆคนที่ได้รางวัลด้วย เพราะทุกคนทุ่มเท
ใช่ครับ อยากจะยินดีก่อนครับอ่ายินดีเพราะว่าเหมือนกับว่าจากสมัยก่อนจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าซีรีส์วายวงการวายนะครับค่อนข้างพัฒนามาแบบไกลมากพอสมควร
จริงๆ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็มีแต่คอนเทนต์ที่เป็นแบบคุณภาพจริง ๆ แล้วก็ระดับโลกจริงๆ หลายๆอย่างก็ยินดีกับทุกคนที่แบบต่อสู้มาอย่างยาวนานอะไรเงี้ยครับให้ทำต่อไปครับ
ก็ฝากซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเราสองคนด้วยนะครับ มีชื่อว่า Introvert คุยแคบเธอครับ สามารถรับชมรับฟังได้ทาง YouTube Rabbit Moon Corp ครับ
ครับ แล้วตอนนี้ก็ฟังได้ในทุก streaming platform เลยครับ แล้วก็ฝาก Official ของพวกเราด้วยครับ เป็น เทอร์โบ โฟร์วีล ดอท ออฟฟิเชียล ในทุกๆอ่าแพลตฟอร์มเลยครับผม
ใช่ ฝากโซเชียลของโบ๊ทด้วยนะครับ เป็น Turbotb ครับ
ของมิวจะเป็น ซี ดับเบิลยู เอช อี อี แล้วก็ S สามตัวครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ